สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะมาสาธิตนะครับ การปอกทุเรียนที่ง่ายที่สุด บางคนเนี่ยปอกทุเรียนไม่เป็นนะครับ ว่าทุเรียนมันปอกยังไงหนามมันคมยังไงนะครับ ที่แรกคือหนึ่งต้องใส่ถุงมือนะครับถุงมือหนังกับถุงมือผ้าเนี่ยถุงมือผ้าคุณใส่สองชั้นนะครับ แล้วดูครับ เราเฉาะตูดมาครับทุเรียนเนี่ยเฉาะตูดมาเฉาะตูดมาเนี่ยครับ มันจะมีแฉก นะครับทุเรียนลูกเบ้อเร่อครับลูกนี้ประมาณ เกือบ3 โลครับ มันจะมีแฉกครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแฉกอยู่ครับ มันจะมีแฉกเราก็กรีดตามแฉกครับผม นะตามแฉกเราก็กดมาครับ นะตามแฉกนะครับให้ดูนะครับ อีกมือนึงเนี่ยเราต้องให้มั่น นะครับ ทุเรียน นะครับ มีแฉกเห็นไหมครับนี่ตัวนี้ก็มีแฉก นะครับนี่เราเฉาะตามแฉกเห็นไหมครับ กินทุเรียนไม่ยากครับ ของอร่อยเขาบอกว่า จะเป็นเขาบอกว่าพญา แห่งผลไม้นะครับ ก็คือทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองครับ ทุเรียนหมอนทองจากไร่ใจสุวรรณนะครับ อันนี้ ถือว่าเดี๋ยวลองดูครับว่า อันนี้ จะเป็นยังไงครับ นะครับเห็นไหมมันมีแฉกเห็นไหมครับ เราเจาะเฉาะตามแฉกเนี่ยครับแล้วเราก็แหวกเอา ที่แน่ๆครับต้องมีถุงมือนะครับ ถุงมือหนังก็ได้ถุงมือผ้าโอ้โหนี่กลิ่นหอมฉุยครับ อันนี้แสดงว่า บางคนเนี่ย ชอบกรอบนอกนุ่มใน แต่เผอิญผมเนี่ย ชอบกินแบบนิ่ม นะครับ ชอบกินแบบนิ่ม นะครับ แบบนิ่มดูเวลาแหวกนะครับ ดูนะครับ แล้วมันจะแหวกง่ายครับ นี่นะครับ วิธีการแหกหรือว่าแหวกทุเรียนนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห เป็นไงครับ ว้าว ลองว้าวเลยใช่ไหมครับ
น่ากินอะ
เป็นไงครับ โอ้โห อันนี้ จะถามว่ากรอบนอกนุ่มในไหม เพราะว่ากรอบนอกนุ่มในเนี่ย มันจะไม่หวาน แต่อย่างเงี้ย โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงดูภูครับผม
น่ากินมาก
ดูภูเป็นไงครับ นี่ทุเรียนทองผาภูมิ ทุเรียน หมอนทองเม็ดลีบครับ แล้วเป็นไงกลิ่นหอมฟุ้ง นี่แหละครับของ่ายไหมครับ ง่ายครับ เป็นไง แป๊บเดียวครับ ผมดูลูกประมาณ3 โล แต่ปอกแป๊บเดียวครับ ครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ